เราผ่านกิโลที่9นะขับไปนั่นน่ะ
นี่รถถังเนี่ย นี่9 โลใช่ไหม
เออ
ประมาณ9 โลกว่าเราไปนะ
นี่ไงข้ามสะพานนี่ไงกิโลที่10มา
อันนี้สะพานบ่อันนี้ทางรถบ่
เออ
ไอ้กาอะไรไปทางนู้นนะ ไปทางพูดนะ ไปต่อตรง
ไฟเห็นไหมตอนกลางคืนจะสวย
ไปต่อตรงที่เขาขายอะไรนะตลาดนัดน้อยนะ หลวงไปอีกนะเฮ้ยหลวงไป
สวยนะตรงเนี้ย
วิวสวยดี เดี๋ยว เลือกถ่ายก่อนอันตราย ซูซูกิทหาร รุ่นเบิกเบิร์ เฮ้ยไม่ใช่เป็นรถรางนี่หว่า
ก็รถราง
รถรางรถราง จอดได้ไหมเลย จอดจักรยานก่อน เป็นรถรางอันนั้นเครื่องบิน เครื่องบินแท้เด่นนะ อ๋อ นี่รถจริงอ่ะ อีซูซุ เมื่อกี้เรียกอีซูซุหรือซูซูกิวะ ตอนแรกนะ อีซูซุ มันเป็นรถรางโดยเฉพาะเลยเปล่า แต่เขาเชื่อมไว้นะเชื่อมไว้เลย เขาก็เสียมไว้ปะ มีปีพศบ่
โอ้ย
อีซูซุเอิ้นซูซูกิ
อยากแบบนั่งขัดสมาธินะแล้วถ่ายรูป
ซูซูกิอันนั้นเครื่องบินเครื่องบินแท้ ไปนั่งนะถ่ายรูปนะ ถ่ายให้
มันศิลปะมันเกินไป
ฮะ
<laughs> นั่งปุ๊บตูดดำปั๊บเลย
เดินขึ้นไปดูบ้านพักตากอากาศนะ แล้วค่อยกลับมาดูเครื่องบิน เครื่องบินรบ อันนี้ก็ บ้านราง <laughs> ไม่ใช่รถรางนะบ้านราง คล้ายๆว่าเขาจำลอง มันเป็นรถไฟบ่เหรอ บ้านพักตากอากาศ แจ้งจงแจ้งอย่างปางเลย รางรถไฟเขา เป็นอยุธยาน ชอบว่ะรถคันนี้ <laughs> ชอบจริงนะ รถเก่าเลยนะ รถทหาร นั่นเครื่องบิน เดินมาก็ชอบเลย
ถ่ายรูปให้
ก็น่าจะใช่รถ
ก็รถทหารนั่นเหรอ
ราง มันใช่รถรางอยู่มั้งมันน่าจะมีเป็นยางนั่นแหละแต่เขาเอามาไว้นี้เฉยใช่ไหม
นั่งนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ
ฮะ
ไปนั่งลองนั่งกลาง
ลองนั่งไงไหม ขออนุญาตนั่งเด้อ <laughs> รถเก่ารถแก่ด้วยเนี่ย
ให้มันเลื่อนได้เลย
ฮะ เห็นคนไหม <laughs> ไม่แบบผมดำมากไง
เห็น
แบบนี้เสียงกล่องบ่ ได้อยู่ใช่ไหม ถ่ายไหมแล้วถ่ายให้ ผ่านศึกมาเยอะเลยเนี่ย <laughs> ดูได้เนี่ย มาถ่ายให้
เอาแบบนี้นะ
เออ
เอาแบบนี้
แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้
อันนี้มันกว้างไป <laughs> มันกว้างไปคนมันจะเล็กแต่วันนี้พอดี
ได้มาถ่าย
แต่จะได้ นั่งเลยเหรอ ตรงกลางเอาตรงกลาง
แต่ มันจะมืดหน่อย เราใกล้มั่ง
ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้
หมอกันบังรูปนี้เห็นหน้าอยู่ เอาหมอขึ้นอีกได้ไหม
เอาเห็นตาซูซูกิเลยดิ
ตาธุรกิจด้วย เอาหลายๆมุมเนาะ
ได้ก่อนเลยนะ
ภาพนี้ดี
ก่อนทหารเนี่ย
<laughs>
ยืน
ยืนว่างไง
เอาตรงกลางเลย
ถ้ายืนนะสวย ถ้ายืนสวย
มา ถูกต้องแล้ว
สายปั่นเอาจักรยานอะไรวะ ไปไหมเครื่องบินนะมันจะโยนขึ้นไปให้ <laughs> น้ำบาดาลคือบ้านเฮาเลยวะ นั่นไงน้ำบาดาลนะ
น้ำโยก
น้ำสร้าง
มันจะมีที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะไปตามดู
โอ้คนเยอะ ไปทางไหน ทางเดิม หลบทางเขาก่อน โอ้ไม่ถือไปดีกว่ารถเยอะป่ะเดี๋ยวเพราะว่า หยอดน้ำก่อน <coughs> มีไหมเหรียญน่ะ
ดูเยอะ
เดี๋ยวอันนี้ก็มีอยู่
เดี๋ยวลองหยอดกัน5 บาท ไม่หยอดได้เลย
เอาน้ำอะไรดีวะ
ใช่มีแต่น้ำมันอ๋อ10 บาทไม่หรอ
โค้ก15โค้ก10เอ้ยเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เอาน้ำอะไรดีวะ
เหมือนที่หมู
ถ้าหยอด20มันทอนไหมเนี่ย เอ้ยน้ำอะไรวะน่าอร่อย20พอดี พักแป๊บ หลงคันนะน่ะ หลงคันนะ
อร่อยนะแต่กินไม่ได้ว่ะ
ฮะ กินไม่ได้เหรอ <laughs> โอ้
นั่งอยู่ข้างบนดีกว่าไหม
ตรงไหน
มันเหมือนขี้หมูไอ้เหี้ย
น้ำบักทั่วดิน นี่หดซ่อน <laughs> แซ่บอยู่หวานดี20 บาทนี่คืออุ่นท้องเลยนะอยู่ท้องเลยนะ <laughs> ถ้าหิวนะ จริงนะ
กะอีกบอก
สมมติว่าหิวนะ น้ำบักทั่วดิน เอา ปั่นไปปั่นมาโอ้วิวสวยไป วิวทุ่งนาก็มี <laughs> ใส่เบ็ดกบบ้างเหรอ วิวสวยวิวสวย
มันต้องใช้โฟนถ่ายมันถึงจะแบบ
ฮะ
อย่างเงี้ย
ไอโฟนก็ ดีแล้ว
โทรศัพท์ไปใต้
ไปดูแล้วครับมีน้ำเลยมีรถไหม น้ำเขาเป่งมานะน้ำนะ เขาเป่งมา <laughs> เขาเป่งมา เป่งก็เป่งแล้วนะเดี๋ยว เขาเป่งมา ไม่ใช่น้ำฝนนะ จอดรถผิดทางอีก สิไปต่อหรือพ่อสำนี่ เรากลับคืนดีไหม มัน อีกนิดเดียวอะไรมันจะไกลเป็นน้าเดี๋ยว
ไปไม่ไปเดี๋ยว
<laughs> มันจะไกลเป็นน้านั่น เดี๋ยวปิดโทรศัพท์ก่อน เด็กเยอะ นี่มันลานฮอนะไปจอดลานฮอเขาไม่ได้นะ เห็นไหมรูปลักษณะตัวเฮ็ดเนี่ย นี่ไงสระปลา <laughs> ข่าวว่าจะหาที่ตกปลา ไปในต่อแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหรอ
รถมันย้อนแสงอีกป่ะเนี่ย โอ้เหมือนเดิมว่ะย้อนแสง จะได้โฟนดิ
เหมือนเราชอบไปแต่ป่าเนาะ <laughs> ป่ามันเย็นไง
ไม่ทำไมเอียงแล้วมันไม่ย้อนแสงอ่ะ ตั้งไม่ย้อนแสง
เออใช่เหรอ ก็ไปป่าเบาก็ได้ ถ่ายเอียงมันไม่สวยถ้าลงเฟซนะ
ใช่มันเป็นภาพเล็กใช่ไหม
มันแต่ว่าก็ จะให้สวยได้ไงตึงหล่อสิอันนี้ก็หล่ออยู่เนี่ย
ตายตายแบบ
นึกว่าพระเอกหนังเนาะ
มันโอ้หญ้ามันเยอะไป
ยามเหนียว วิวยากไงวิวธรรมชาติไง มาถ่ายให้
โอ้หญ้ามันเยอะไป
สายปั่น
หาแบบที่มอมอจะเจาะเอง ไอ้ยหำใหญ่กว่าตัว
ทำใหญ่กว่าตัวอีกเลย แป๊บหนึ่งบันทึกแผนที่ไปก่อน ตรงไหนที่เราปั่นจักรยานสีแดงหรอ
สีน้ำเงินไปสิ
ตรงไหม สีอะไร
สุดนู่นเลย
มันสุดอยู่เหรอ
นี่ไงสีเหลืองนี่ไง
สีโอ้เนี่ยปั่นจักรยานนี่เหรอ
ใช่
อันนี้สีเหลือง เรามานี่
แล้วปั่นตรงไปแล้วก็ลงเนินแล้วก็
เราต้องขี่กลับคืนมาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้สีแดงคืออะไรวะ
สีแดง
เออตรงนี้หรือเปล่า
ไปดู
12 กิโล เกือบสุดแล้วเราไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ทำไมไม่ไปให้สุดอ่ะ
เออนี่
เออทำไมไม่ไปให้สุดอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงเราไม่ได้ดูแผนที่เนาะ
นั่นไงศาลเจ้า
สันตรงนี้ใช่ไหม แล้วนี่สะพานเอ้ยมีสะพานเกียนวะ
สามสะพาน
สามสะพานสะพานสูงๆที่เราไปตรงไหนวะ เราผ่าน9 โลไปแล้วใช่ไหม สะพานน่าจะอยู่ตรงนี้
เราอยู่นี่เราอยู่ไอ้เครื่องบิน
ฮะ เราอยู่เครื่องบินเหรอ
7.2K อ่ะเราอยู่อ่ะ
7.2
เออ
อันนี้เราไปนู่น
นู่นเราไปถึงนู่นตัว3.9อ่ะ
ฮะ 3.9ในตรงนี้
ใช่
สะพานนี้ใช่ไหม
ใช่ เราต้องขับลงไปอีกอ่ะ
อันนี้คือจุดสุด
โอ้ยลงอีกไม่กี่โลเอง
โอ้ ประมาณ2 โล
เออ
ก็เราไม่ได้ดูแผนที่ก่อนไงแล้ววันหน้าค่อย ไปแก้มือ อันนี้คือบรรยากาศรอบนอก <laughs> นี่ร้านคาราโอเกะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ อันนี้คือแผนที่ตรงไหนวะอันเดียวกันไหม
ไม่เราอยู่ตรงเครื่องบินไง
เราอยู่ตรงเครื่องบินใช่ไหม
ใช่
เครื่องบินอยู่โน่นเนาะ อันนี้เราอยู่เครื่องบิน
ลงไปข้างล่างดีลงไปข้างล่าง
อันนี้เรายังไม่เห็นนะรถถังเนี่ย
ใช่ไงยังไม่ถึงเราถึงแค่ นั่น
ใช่ไหม
กิโลที่10อ่ะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเราใช่ไหม
ไม่แล้ว
โอ้เราอยู่ตรงนี้ ใช่เหรือไม่ใช่รถถังนี่อยู่ตรงนู้นเหรอ
เราผ่านกิโลที่9นะขับไปนั่นน่ะ
นี่รถถังเนี่ย มี9 โลใช่ไหม
เออ
ประมาณ9 โลกว่าเราไปนะ
นี่ไงก็ข้ามสะพานนี่ไงกิโลที่10อ่ะ
อันนี้สะพานบ่อันนี้ทางรถบ่
เออ ทางรถแหละเนี่ยทางรถหมดแหละเนี่ย
โอ้ยประมาณอีก โล
ก็ขับลงเนินไป ตรงนู้น
ประมาณอีกโลกว่าเขาก็ จะได้เห็นตัวนี้ <laughs> เนาะ
เอออีกโลนึงเห็นตัวนี้ แล้วก็ไปอีก2 โลก็สุดเลยเป็น3 กิโล โอเค
เสียเปรียบ แล้ววันหน้าแก้มือ
ที่หายเลย
เราไม่ได้ดูแผนที่ก่อนเนาะเราปั่นมั่วไป เนี่ย
วันเสาร์นะไปให้สุดนะ
วันเสาร์หน้าปะ
วันเสาร์ไปสุดนี้แล้วก็อีกเสาร์หน้าไปตรงนี้
อ๋อ
โอเคไหม
ใช่ เดี๋ยวแก้มือ
ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวขวานะมันก็เข้าไปเส้นในเมืองนั่นเอง
เดี๋ยวเราขี่กลับไปสักพักไหม ค่ำยังไม่ค่ำหรอก หรือเราจะไปร้องคาราโอเกะ <laughs> อย่าถอยเดี๋ยว เอาสำนีกัน